มาเจลีกไทยดาร์บี้
เจลีกไทยดาร์บี้ค่ะ วันอาทิตย์นี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูคู่บิ๊กแมตช์นะคะ ที่เกาะอังกฤษนะคะ เดี๋ยวพามาดูเจลีกกันก่อนช่วง
อืม
สิบเอ็ดโมงห้านาทีนะคะ ซึ่งก็จะมีการเจอกันของ สอง ต้นสังกัดของ สอง นักเตะไทยที่ส่งไปนะคะ
อืม
คือต้องบอกว่า week ที่แล้วอ่ะ matchday ที่ สอง หลายคนอาจจะแบบเซ็งๆ นิดนึง ก็อยากจะเจอหน้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าบุ๊กเจ้าเช็คแต่ก็ไม่ได้เห็นเลยนะคะ
เออใช่ใช่
เจ้าเช็คก็โอ้โหเจ็บอยู่นะคะ เจ้าบุ๊กก็รอลุ้นอยู่แต่ matchday นี้ต้องได้เจอแล้วแหละสักคนหนึ่งนะคะ
อืม อืมอืม
ซึ่งทางด้านของสื่อของญี่ปุ่นค่ะ DOSHIN SPORTS นะคะ
โดยชินสปอร์ต
ก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันว่าเออมันมีภาพนะของเช็คสุภโชคสารชาตินะคะ ดาวเตะตัวเก่งของสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรค่ะที่ก็หายจากอาการบาดเจ็บแล้วแหละ
อือฮึ
ก็กลับมาฝึกซ้อมได้อย่างเต็มรูปแบบนะคะ ก่อนที่จะมีคิวช่วยทำศึกไทยดาร์บี้ที่ทางซัปโปโรจะเปิดรังดวลกับอุราวะเรดส์นะคะ ทีมของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา ในวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมนี้นะคะ
อืม
ซึ่งเจ้าเช็คแนวรุกวัย ยี่สิบห้า ปีเนี่ยต้องบอกว่าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็อยู่ครบเลยนะในนาทีใน เก้าสิบ นาทีเลยที่เกมที่ไปเปิดไปเยือนเสมออวิสปาฟุกุโอกะศูนย์ต่อศูนย์นะคะในเกมแรกนัดเปิดสนามฟุตบอลเจลีกหนึ่งนะคะ
อืม อ่า เกมแรก อืม
ซึ่งพอผ่านไปเนี่ยนัดที่สองเขาไม่ได้ลงนะคะเพราะว่าคือได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าขวาก็เลยพลาดไม่ได้เจอกันหน่อยหนึ่งนะคะแต่ที่เกมนั้นน่ะกลายเป็นว่า
ใช่ ใช่ อืม อืม อืม
ไปแพ้ให้กับซางันโทสุศูนย์ต่อสี่เลยนะคะ
ใช่ ใช่
โอ้โห
นะ
เท่ากับว่าตอนนี้ซัปโปโรเนี่ยลงสนามไปสองเกมเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง
ใช่ครับ
ยิงยังไม่ได้สักประตูแถมเสียไปสี่ประตูด้วยตอนนี้ก็รั้งอันดับ
ใช่ ใช่ใช่
สิบเก้า นะคะของตาราง
ไม่ค่อยดีคือเจลีกฤดูกาลนี้มันใกล้เคียงกันมากเลย
อืม
ครับ
เตะแค่เตะผ่านไปแค่สองนัดเองนะ
อืม
ทุกทีมเสียสถิติชนะหมดแล้วอะ
ใช่
ถูกไหมไม่มีทีมไหนชนะรวดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทั้งนั้นที่ผ่าน
อืม
อืม
ไปแค่สองเกมปกติพี่ว่าไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้นะ
มันต้องมีนะที่แบบว่าเออชนะสองเกมติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเออ ใช่ใช่ มันไม่ไม่ใช่เรื่องยากมันเป็นเรื่องที่เห็นปกติเลยอะเตะสองนัดจะต้องมีทีมที่แบบชนะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่นี่คือแค่สองเกมทุกทีมเสียสถิติชนะแล้วอะมันก็แสดงให้เห็นถึงความแบบเข้ม
ใช่ อืม
เข้มข้นอืม
ข้น นี่ดู ต่อดูนี่น้องน้องสาวเราเห็นไหมดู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 เธอเธอเขาจดข้อมูลนี่เธอจดข้อมูลนี่จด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 เห็นไหมดูความดูความตั้งใจของกุ๊กกิ๊ก
อย่าโชว์คุณ พี่ อย่าโชว์เพราะอะไรรู้ป่ะ
นะ
ลายมือคือสวนทางกับหน้าตามากไม่ได้ห้ามมอง
คือคือไว้ได้นี่นี่ โอ้ยนี่เออจริงสวนทางหน้าตา
ไม่ได้อย่าพอแล้วพอแล้วเลย
มากเลย
เป็นเป็นลายมือที่เขาดูได้คนเดียวอ่ะ
จ้อง
เราดูได้คนเดียวอ่ะอืม
ลายมือคุณหมอค่ะ ใช
เออ
่
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา